สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ 14 สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้หลักๆฟุตบอลที่น่าสนใจจะเป็นในส่วนของฟุตบอลยุโรปนะครับ มีทั้งยูโรปาลีก แล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เป็นรอบคัดเลือกรอบ 3 เลกที่ 2 นะครับ ผมจัดมารายการละ1คู่แล้วกันนะครับ ไปดูทางฝั่งของ ยูโรป้าก่อนนะครับ เป็นเกมระหว่างบราก้ากับ CFR Cluj นะครับ เกมนัดแรกที่เจอกันมาครับ เป็นทางฝั่งบราก้าที่บุกไปชนะมา 2-1 ก็ ต้องบอกว่าเกมนี้มีความได้เปรียบอยู่มากนะครับ เพราะว่าสกอร์นำอยู่ 1 ประตูแล้วก็ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเล่นได้ไร้ความกดดันมากกว่า สกอร์นำอยู่ แล้วก็ผลงานโดยรวมดีกว่าด้วยนะครับ คือตั้งแต่ pre-season มา จนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ประมาณ 9-10 เกมนะครับ บราก้าผลงานดีมาก มีเสมอเกมเดียวนอกนั้นคือชนะหมดเลย แล้วก็เกมรุกค่อนข้างดีด้วยนะครับ ตรงกันข้ามกับทางฝั่งของครูซนะครับที่ถึงแม้จะเป็นทีมใหญ่จากโรมาเนียแต่ผลงานช่วงนี้ไม่ดีเลยนะครับ 6 เกมหลังสุดนะครับชนะเกมเดียวแพ้ไปถึง 3 แล้วก็เกมที่ชนะเนี่ยเป็นการชนะลูกาโน่ในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยนะก็ต้องบอกว่า เขาเรียกอะไรดิ้นรนทุกเกม ไม่มีเกมที่ง่ายเลยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ย ทางฝั่งบราก้าครับผมคิดว่าเกมนี้ด้วยสกอร์ที่นำอยู่แล้วก็ด้วยความที่ สุดสัปดาห์เดี๋ยวฤดูกาลใหม่จะเปิดขึ้นในเกมลีกของโปรตุเกสผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยก็น่าจะพักตัวหลักเอาไว้พอสมควรเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากมุมมองของต่างประเทศเนี่ยเขาให้ภาษีของทางฝั่งเจ้าบ้านเหนือกว่านะครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย ต่อให้ จะเหนือกว่าอย่างไรก็ตามแต่ผมคิดว่าวันนี้บาก้าน่าจะเล่นแบบเน้นผลมากกว่านะครับ อาจจะจบที่เสมอหรือไม่ก็เต็มที่เนี่ยอาจจะชนะแค่ลูกเดียวผมว่าเกมนี้ก็ถ้าให้ชัวร์ผมว่า ถ้าเกิดชนะผมว่าบาก้าเฮแล้วแบบสบายใจแล้วคือลูกเดียวก็น่าจะพอการันตีได้ว่าเข้ารอบนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็สกอร์อาจจะแค่เฉือนเท่านั้นนะครับอาจจะเป็นบาก้าชนะ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเป็นเกมระหว่างบรอนบี้เจอกับไวกิงกูเรกยาวิกนะครับ คือถ้าเกิดดูตามเนื้อผ้าเนี่ยชื่อชั้นแล้วเรื่องของมาตรฐานฟุตบอลของประเทศถ้าเกิดเทียบกันนะครับ ทีมจากเดนมาร์กน่าจะดูภาษีดีกว่า ไอซ์แลนด์ถูกไหมครับแต่ว่าการพบกันนัดแรกนะครับไวกิงกูเปิดบ้านถล่มไป 3-0 ต้องบอกว่าสกอร์ขาดลอยมากนะครับใครจะไปเชื่อว่าทีมที่เหนือกว่าอย่างบอนบี้จะแพ้ถึง3ลูกนะครับ เกมนี้ ได้กลับมาได้ในบ้านแต่โจทย์ค่อนข้างหนักตรงที่ว่าต้องยิง4ประตูเพื่อที่จะผ่านเข้ารอบแล้วก็ยิง3เพื่อตีเสมอนะผมมองว่ามันยากจริงๆนะเพราะว่าผลงานปีนี้ ไม่ค่อยจะแน่นอนเท่าไหร่สำหรับบอนบี้นะครับส่วนทางฝั่งของไวกิงกูเนี่ยผมมองว่าโอเคแหละเรื่องของมาตรฐานทุกอย่างเนี่ยด้อยกว่าก็จริงแต่ผลงานไม่ค่อย จะ น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับคือเกมรับอาจจะมีจุดอ่อนอยู่บ้างแต่เกมรุกทดแทนได้คือเป็นทีมที่ ยิงเยอะแต่ก็เสียเยอะนะครับแต่ว่าในยุโรปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเล่นได้ดีแล้ววันนี้ด้วยสกอร์ที่นำอยู่3ประตูผมคิดว่าเกมนี้ก็น่าจะเน้นอุดแบบเต็มประตูเลยเพื่อที่จะวางผลในการเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเพราะว่าเกมนี้ ผมมองว่าไปเยือนที่เดนมาร์กมันไม่ง่ายอยู่แล้วผมคิดว่าสุดท้ายบอนบี้น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะและเอาคืนได้แต่ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้ผ่านเขาหรือเปล่าเพราะสกอร์มันห่างเยอะมาก แต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย สกอร์ที่ออกมา 2-0 หรือ 3-1 ผมว่าเกิดขึ้นได้เพราะว่าเกมนี้ผมให้ทางฝั่งบอนบี้ภาษีดีกว่าตรงที่เล่นในบ้านของตัวเองละกันนะครับ สรุป2คู่วันนี้นะครับที่ผมคิดว่า น่าจะมาตามนัดเลยสำหรับตัวผมเองนะก็คิดว่าบราก้าเนี่ยวันนี้มีโอกาสย้ำแค้นได้1เกมแต่สกอร์อาจจะไม่ขาดนะอาจจะเป็น 1-0 แล้วก็ 2-1 แล้วก็มีโอกาสที่จะเสมอได้เหมือนกันมุมเปิดกว้างมากๆนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งผมคิดว่าบอนบี้วันนี้ เอาคืนได้ในการเจอกับไวกิงกูแต่ว่าสกอร์อาจจะไม่ขาดถึง3ลูกนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่า 2-0 3-1 ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ